วันนี้นะครับเราจะพาไปดูบ่อนะครับที่มีความลึกมากๆเลยนะครับอยู่กลางทะเลทรายในเยเมนนะครับและบ่อน้ำแห่งนี้นะครับได้รับฉายาว่าบ่อน้ำแห่งนรกฮะ บ่อน้ำแห่งนี้นะครับตั้งอยู่กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่นะครับมองจากอวกาศเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นหลุมลงไปแบบนี้นะครับซึ่งมันมีเรื่องที่ลึกลับและก็น่าสนใจนะครับอยู่มากๆเลยว่ากันว่าณตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าบ่อนี้นะครับมันมีความลึกขนาดไหนนะครับเพราะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครที่สามารถลงไปถึงก้นของบ่อแห่งนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเรากดที่ Street View เนี่ยนะครับเราจะพบว่ามันมีคนไปถ่าย Street View อยู่1อันนะครับเราลองกระโดดลงไปนะครับเมื่อเรานะครับใช้ Street View กระโดดลงมาเนี่ยนะครับเรานะครับจะพบว่า Street View อันนั้นนะครับมันไม่ได้อยู่ที่บ่อน้ำแห่งนี้แต่อย่างใดนะครับที่นี่น่าจะเป็นที่อื่นเลยนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนนะครับทำให้เรานะครับไม่สามารถเห็นบ่ออันนี้ได้จริงๆนะครับว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงนะครับเราจะเห็นมันได้ผ่านรูปภาพเพียงเท่านั้นนะครับที่นี่นะครับก็ตั้งอยู่ในเยเมนนะครับอยู่ตรงนี้นะผู้ชมนี่ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับก็ผ่านอินเดียนะครับแล้วก็ผ่านปากีสถานนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆซาอุดีอาระเบียโอมานนะครับแล้วก็จะมีประเทศเยเมนอยู่ตรงนี้นะครับและณทะเลทรายอันกว้างใหญ่นะครับตรงนี้นะจะสังเกตได้เลยว่ารอบข้างเนี่ยเมืองที่ใกล้ที่สุดนะครับอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะข้างไกลจากตรงนี้มากๆเลยครับและบ่อน้ำแห่งนี้นะครับมีประวัติอันยาวนานมากๆเลยนะครับท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่และแห้งแล้งของประเทศเยเมนมีหลุมลึกลับขนาดใหญ่อยู่หลุมหนึ่งซึ่งเป็นหลุมที่เต็มไปด้วยความเชื่อของผู้คนมากมายที่น่าขนลุกจนได้รับฉายาว่าบ่อน้ำแห่งนรกจริงๆแล้วชื่อของบ่อน้ำแห่งนี้ไม่ใช่บ่อน้ำแห่งนรกแต่อย่างใดแต่ชื่อของมันคือ Well of Barhout หรือบ่อน้ำแห่งบาเฮานะครับตั้งอยู่ในหุบเขาบาเฮาโดยมีความกว้างของปากบ่อเนี่ยอยู่ที่30 เมตรส่วนความลึกเนี่ยยังไม่เป็นที่ชัดเจนเนื่องจากยังไม่มีใครที่สามารถลงไปถึงก้นหลุมได้ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าหลุมลึกลับแห่งนี้น่าจะมีความลึกอยู่ที่ 100-250 เมตรและคาดว่ามันมีอายุมากถึง 5-10 ล้านปีถ้าเกิดเราย้อนไปตอน10 ล้านปีที่แล้วเนี่ยในยุคนั้นก็น่าจะอยู่ในยุคไมโอซีนนะครับเป็นยุคที่เริ่มมีลิงนะครับที่เป็นต้นกำเนิดของมนุษย์พวกลูซี่อะไรพวกนี้นะครับและตอนนั้นนะครับก็น่าจะเริ่มเข้าสู่ยุคน้ำแข็งนะครับเมื่อ10 ล้านปีที่แล้วนะบ่อน้ำแห่งนี้ก็กำเนิดขึ้นณประมาณเวลานั้นนะครับบ่อน้ำแห่งนี้นะครับมีทั้งนักวิจัยและนักสำรวจในเยเมนมากมายนะครับที่พยายามจะเข้าไปสำรวจในหลุมแห่งนี้นะครับแต่ปัญหาของมันก็คือเมื่อ นักสำรวจเหล่านี้นะครับยิ่งลงไปในหลุมลึกเท่าไหร่นะครับออกซิเจนก็จะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆและที่สำคัญเลยนะครับในบ่อเนี่ยยังมีกลิ่นแปลกๆนะครับที่เล็ดลอดออกมาอยู่ตลอดเวลาและนั่นนะครับทำให้ทุกคนที่พยายามลงไปสำรวจยันก้นบ่อเนี่ยต้องถูกบังคับให้กลับขึ้นมาอยู่เสมอนะครับและด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครนะครับที่ลงไปถึงก้นของหลุมหรือบ่อแห่งนี้ได้เลยซาราบักแอร์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวหน่วยงานสำรวจทางธรณีวิทยาและทรัพยากรแร่ของเยเมนกล่าวว่ามันลึกมากและเราไม่เคยที่จะไปถึงก้นบ่อแห่งนี้ได้เลยเพราะมันมีออกซิเจนที่ต่ำและอากาศที่ไม่ถ่ายเทเราไม่สามารถเข้าไปได้ลึกมากเราลงไปสำรวจหลุมแห่งนี้ได้เพียงแค่ 50-60 เมตรเท่านั้นเมื่อเราลงไปถึงประมาณ 60 เมตรเราจะเริ่มได้กลิ่นเหม็นแปลกๆข้างในเมื่อเรายิ่งลงไปลึกเท่าไหร่เราจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆรวมถึงยังมีกลิ่นที่เหม็นและแปลกมากๆที่ยังไม่สามารถอธิบายได้มันเป็นอะไรที่ลึกลับมากๆและนอกจากนั้นยังมีตำนานความเชื่อของชาวบ้านท้องถิ่นที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมามากมายหลายทศวรรษว่าบ่อน้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเอาไว้คุมขังพวกวิญญาณร้ายที่ถูกเรียกว่าหยินและภายใต้ก้นบ่อแห่งนี้มันคือคุกที่เอาไว้คุมขังวิญญาณและกลิ่นที่โชยออกมานั้นเป็นกลิ่นที่มาจากอวัยวะภายในของเราวิญญาณร้ายพวกนี้และมันมีหน้าที่บดบังไม่ให้มนุษย์เนี่ยสามารถมองเห็นและเข้าไปถึงจุดศูนย์กลางของคุกแห่งนี้ได้บางความเชื่อก็บอกว่ามันคือประตูต้องสาปที่สักวันหนึ่งวิญญาณร้ายที่ถูกคุมขังเนี่ยจะคืบคลานออกมาและนำไปสู่จุดจบของโลกบางก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณร้ายเองนั่นแหละที่เป็นคนขุดหลุมแห่งนี้เพื่อมอบแด่กษัตริย์แห่งฮิมยาไรที่เคยปกครองพื้นที่ตรงนี้ในสมัยโบราณและบางคนก็ยังเชื่อว่ามันอาจจะเป็นปากป่องของภูเขาไฟยักษ์หรือ super volcano ที่การปะทุครั้งต่อไปของมันเนี่ยอาจจะทำให้โลกใบนี้ถึงจุดจบเรียกได้ว่ามีหลากหลายความเชื่อมากๆที่เกี่ยวกับหลุมแห่งนี้และเมื่อนักสำรวจไปถามเรื่องเกี่ยวกับหลุมแห่งนี้กับชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงนะครับเชื่อไหมว่าชาวบ้านนะครับเดินหนีและไม่มีใครนะครับที่ต้องการจะพูดถึงหลุมนรกแห่งนี้เลยเพราะพวกเขาเกรงว่าตนเองนะครับจะได้รับความโชคร้ายจากการพูดถึงมันนั่นเองแต่ก็มีหนึ่งในผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับอย่างฮัมมาออสมันชาวเยเมนที่เคยรับราชการทหารตอนนี้เขาเป็นทหารเนี่ยเขาเคยไปตั้งค่ายอยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำแห่งนี้นะครับและเขาอ้างว่าเขาเคยได้กลิ่นเหม็นนะครับจากบ่อน้ำแห่งนี้ด้วยและเขาบอกว่ากลิ่นของมันนะครับเกินที่จะจินตนาการเลยนะครับและนอกจากนั้นเขายังเล่าต่ออีกว่า ระหว่างที่ค่ายนะครับตั้งอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำแห่งนี้นะครับมีการขุดบ่อน้ำนะครับเพื่อจะหาแหล่งน้ำเนี่ยมาใช้งานในกองทัพแต่เมื่อเขาขุดไปถึงตาน้ำแล้วเนี่ยเมื่อปั๊มเริ่มทำงานและดูดเอาน้ำออกมาเนี่ยสิ่งที่ออกมานะครับกลับไม่ใช่น้ำที่สามารถจะบริโภคได้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันมีของเหลวนะครับที่เป็นสีดำนะครับออสมันนะครับกล่าวว่ามันมีลักษณะเหมือนน้ำมันดิบแต่กลิ่นของมันเนี่ยเหม็นจนทนไม่ได้นะครับมันเหม็นเหมือนแบบไข่เน่าที่รุนแรงมากกว่าไข่เน่านะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกคลื่นไส้เมื่อได้กลิ่นมันเขาสาบานเลยนะครับว่าเขานอนไม่หลับไปหลายวันนะครับเพราะว่าไอ้กลิ่นสีคราบสีดำๆเนี่ยมันติดเสื้อเขาเต็มไปหมดเลยนะครับและสัมผัสของมันเนี่ยก็ลื่นๆคล้ายน้ำมันนะครับและออสมันนะครับเชื่อว่าสิ่งที่ดูดขึ้นมาจากบ่อที่เขาขุดเนี่ยน่าจะไปเชื่อมต่อกับแหล่งน้ำเดียวกันในบ่อน้ำแห่งบาเฮาแต่สุดท้ายนะครับก็ยังไม่มีใครที่สามารถพิสูจน์เรื่องนี้ได้ว่ามันเป็นบ่อน้ำแหล่งเดียวกันจริงไหมมันใช่กลิ่นเดียวจริงไหมยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้นะครับอาจจะเป็นแค่ก๊าซมีเทนที่เป็นก๊าซไข่เน่าอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะครับและท่านผู้ชมก็คงสงสัยกันนะครับว่าทำไมไม่ลงไปไม่เอาหุ่นยนต์ลงไปสำรวจอะไรให้มันจบสิ้นเคลียร์กันไปเลยนะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับในเยเมนเนี่ยนะครับยังประสบปัญหาสงครามกลางเมืองกันอยู่นะครับและผู้คนท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่กล้าพูดถึงมันไม่อยากจะเข้าไปยุ่งด้วยนะครับซึ่งมันจะทำให้บ่อน้ำแห่งบาเฮาแห่งนี้นะครับยังคงเป็นเรื่องราวที่ลึกลับต่อไปตลอดกาลนะครับ ท่านผู้ชมครับพอดีไปเจอข้อมูลใหม่นะครับระหว่างที่หาข้อมูลหา คลิป insert เนี่ยก็ไปเจอว่าตอนนี้เขาลงไปถึงก้นของบ่อแล้วนะครับแล้วไปสำรวจด้านใต้ของก้นบ่อเนี่ยนะครับก็มีน้ำมี ระบบนิเวศภายในอะไรกันแบบนี้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมหาข้อมูลเนี่ยผมหาข้อมูลเป็นแค่ เทคตัวหนังสือเท่านั้นนะครับไม่ได้ไปหาเป็นวิดีโอนะครับพอไปหาวิดีโอมาทำ insert ดันเจอว่าเอ้ยเขาลงไปสำรวจด้านใต้แล้วนี่นะมันไม่ได้ลึกจนไม่มีก้นอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ขอแก้ข้อมูลนะครับที่เล่าให้ฟังด้านหน้านะตรงนี้เลยนะครับไงกราบขออภัยข้อมูลที่ไม่ละเอียดด้วยนะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวของบ่อน้ำนะครับใจกลางทะเลทรายนะครับอันกว้างใหญ่นะครับและยังคงมีเรื่องราวที่ยังสรุปไม่ได้นะครับว่ากลิ่นเหม็นของมันออกมาเนี่ยมันคือกลิ่นเหม็นของอะไรนะครับและท่านผู้ชมนะครับคิดว่าไอ้เจ้ากลิ่นที่มันโชยออกมาเนี่ยมันคือกลิ่นของอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับและวันนี้นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพิกัดลึกลับในสัปดาห์นี้นะครับใครชื่นชอบเนี่ยก็สามารถให้กำลังใจเราได้โดยการกดไลค์นะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการพิกัดลึกลับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย